อ่าครับสวัสดีครับมาวันนี้พามาดูจุดจำหน่ายของฝากนะครับของจังหวัดเพชรบุรีนะครับชื่อแม่กิมไล้นะครับขนมหม้อแกง นะนี่เลยนะครับที่จอดรถกว้างขวางสะดวกสบายนะครับ แล้วก็นี่ใหญ่เลยนะครับนี่ ดูนะครับจอดข้างหน้าก็ได้ด้านหลังก็ได้นะครับแล้วก็ข้างในโอโถงเลยไปดูที่ครับว่า นักท่องเที่ยวอ่ะ ส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะแวะซื้อที่นี่กันนะครับว่ามันมีเขาขายอะไรบ้างเออ ก็น่าสงสัยนะวันนี้ไปดูที่เราจะมีอะไรติด ติดไม้ติดมือกลับไปบ้านบ้างนะครับนะครับนี่อันนี้ก็คือ จะเข้าทางด้านข้างก็ได้นะนี่ข้างในนะครับก็จะมีศูนย์อาหารนะครับสามารถนั่งกินได้ กว้างเลยนะครับนี่ อ่า นี่นะครับก็จะมีน้ำตาลสดเกล็ดหิมะอุ้ยอันนี้น่าลอง น่าลองน่าลองนะครับ โอ้ อ๋อนี่เป็นน้ำละเป็นจุดนั่งกิน จุดนั่งกินเยอะแยะเลยนะ โอ้พัดลมเขามี อ๋อโต๊ะเขาก็จะออกแบบมี โอ้ดีเนาะไอเดียดี เนี่ยทุกตัวเลย โอ้ ดีดีดี น่ารักดีอันนี้เป็นอะไรเป็นขนมหวาน ขนมเออเป็นปั้นนะเนาะ เออสวยดีอ่ะ เก๋มากเลย เดี๋ยวดูที่ มีอะไรอีก <laughs> สรุปเราไม่ได้สนใจขนมนะเนี่ย เราสนใจว่า โต๊ะเขามีอะไรบ้างเนี่ยอ๋อนี่เป็นเมล็ดเมล็ดกาแฟเหรอหรือเมล็ดอะไร โอ้ เนี่ยดูสิ เข้าใจนะแค่เดินดูนี่ก็เพลินแล้วนะ <laughs> ดูเออแต่ละโต๊ะ โอ้นี่เป็นไงล่ะ แม่กิมไล้นะครับเนี่ยโอ้สุดยอด อันนี้โต๊ะเขาก็จะเป็น เครื่องเบญจรงค์นะวันนี้มันสะท้อนมา เออเข้าใจอ่ะ น่าสนใจมากๆนั่งกินไปด้วยแล้วชมไปด้วยเออ เนี่ยดูดิเป็นนางอัปสรเป็นนางรำ นะครับ เป็นดอกบัว อันนี้เป็นปลานะปลา เหมือนมีตู้ปลาอยู่ข้างใน <laughs> เหมือนมีตู้ปลาอยู่ข้างในนะ เออนั่งกินไปนี่หนมถ้วย อันนี้ไม่ได้มาส่องเอ่อจานชามที่เขากินเหลือนะ <laughs> ไม่ใช่นะ เออเราชอบไอเดียเขาดูสิ อันนี้เป็นเทียนเหรอ อ่า นี่ทองหยิบทองหยอด มีทองหยิบทองหยอดด้วยนะครับ เฮ้ยเก๋อะ เข้าใจอ่ะโอ้ นี่นะ เออสวยนะครับเป็นอย่างนี้ ทุกตัวเลยนะครับเนี่ย แปลกดีนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นแบบ อ๋อตรงนี้มีด้วย โอ้ นี่เป็นแนวปะการังเนาะ เอออ่าทีนี้เราไปดูของฝากเขาอุ้ยเมื่อกี้เดี๋ยวเดี๋ยวเนาะเรายังไม่ได้เดินดูน้ำตาลสด เกล็ดหิมะนี่ดู ข้างในนะครับโอ้ใหญ่โตอ่ะ รองรับ นักท่องเที่ยวได้เลยนี่น้ำตาลสดแท้ อ๋อแก้วละสี่สิบบาทนะครับนี่ อ๋อ แก้วละสี่สิบบาทแล้วก็กำลังแบบขันอยู่เลยนะ เขาเรียกอะไรทำทำให้มันเป็นเกล็ดๆเนาะเหมือนกับ เหมือนกับมะพร้าวไอ้อะไรนะ Slurpee เหรออันนี้มีข้าวแกงนะอย่างเดียวสี่สิบห้าบาท สองอย่างห้าสิบบาทนะครับนี่ มีข้าวแกงด้วย นะครับนี่ตรงนั้นก็เป็นก๋วยตรงก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นน้ำใสนะคน มานั่งกินกันนะ เดี๋ยวเราไปดูของฝากดีกว่า จุดขายของเขานี่ของฝากมีน้ำพริกเผากุ้ง อ๋อ นี่นะครับ อืม ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าจะมีแต่ของฝากเพชรบุรีนะจังหวัดอื่นก็มีอย่างขนมเปี๊ยะนมสดเนี่ยหกสิบบาทนะครับเนี่ย อ๋อ เนี่ยหกสิบบาท ใส่ไส้ถั่วไส้ไข่เค็มนี่มาจาก นี่มาจากราชบุรีนะอ๋อก็เชื่อมต่อกันนะ อันนี้เป็นทองม้วนทองม้วนกะทิสด ร้อยยี่สิบบาทนะครับเนี่ย อ๋อ เป็นทองม้วนกะทิสดนะส่วนนี้ก็เป็นน้ำพริกตาแดงน้ำพริกแมงดา ขวดละห้าสิบห้ากระปุกละห้าสิบห้ามีผัดหมี่โคราช นี่ ผัดหมี่โคราช อ่า ยี่ห้อคุณยาย อันนี้ก็เจ๊ปราณีน้ำพริกปลาย่างแมงดากระปุกละห้าสิบห้านะครับ โอ้น้ำพริกมีหลากหลายเลย นะเนี่ยเดี๋ยวไปดูทางด้านนู้นกันครับ อันนี้เบเกอรี่มาจากบ้านโป่ง ราชบุรี เค้กฝอยทองในหกสิบบาทนะครับอืมยี่ห้อชลิตา นี่นะโอ้ดูดิ ตรงนี้ก็เป็น มะพร้าวแก้วทอฟฟี่นมทุเรียนห้าสิบบาท อืมอันนี้ทอฟฟี่กะทิน้ำตาลโตนดนะครับเนี่ย อ๋อ สี่สิบห้าบาทอันนี้ของเพชรบุรีเลยนะ อ๋อ ตรงนั้นก็เป็นทอฟฟี่นมมั้งน่าจะใช่แหละ อ๋อ อันนี้เป็นน้ำเชื่อมน้ำตาลโตนดอืม นี่นะอันนี้ก็เป็นน้ำตาลโตนดแม่กิมไลท์กระปุกละห้าสิบห้าบาทนะครับ อ๋อ อ๋อมีตะกร้าตะกร้าใบสองร้อย นี่ไข่เค็มดูดิไข่เค็มมาจากสุราษฎร์เลยนะครับเนี่ย เจ็ดสิบบาท ตรงนี้ก็เป็นสมุนไพรไข่เค็มเสริมไอโอดีนนะ อันนี้ร้อยยี่สิบบาท อ๋อ ก็จะ มีแบบหลากหลายเลยนะดูอันนี้เหมือนอันนี้เหมือนกัน ต่อไปนะปลากรอบนะครับปลากรอบสมุนไพรแม่กิมไลท์หนึ่งร้อยบาทนะครับนี่ โอ้โห คิดว่าเราน่าจะรีวิวไม่ครบแหละนะเอาเท่าที่ได้แล้วกันอันนี้เป็นปลาเส้นทาโร่นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบบาท ของฝากจากเพชรบุรีนะครับนี่ ตรงนั้นเป็น เอ่อทุเรียนทุเรียนทอดนะน่าจะใช่นะอ๋อแต่เป็นข้าวโพดอืมข้าวโพด อันนี้ก็ปลาทาโร่อีกเช่นกันนะแต่เป็นปลากรอบนะครับปลากรอบหนึ่งร้อยยี่สิบบาทไม่ใช่ปลาเส้นนะ กลับมาตรงนี้มีหอยดอง หอยดองรสเด็ด ขวดละเท่าไหร่เอ่ย หกสิบบาทนะอ๋อ อันนี้มาจากก็เพชรบุรีอีกเช่นกันนะเนี่ย อ๋อแบรนด์แม่กิมไล้ นะครับ น้ำตาลมะพร้าว เนี่ย ก็หกสิบบาทเช่นกันนะโอ้โหดูดิ พูดไม่หมด <laughs> ถ้า ใครสงสัยหรือสนใจก็มา เยี่ยมชมกันได้หรือว่าซื้อขายกันได้นะอันนี้อันนี้ปลาหมึกกรอบปรุงรสหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะ อ๋อ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท และอะไรอีก เนี่ยพอดีบอกทองม้วนซิกแซกไส้สับปะรดด้วยโอ้โห ต่อไปพวกทอฟฟี่นมทอฟฟี่ ทอฟฟี่อะไรเนี่ยกล้วยกวนห้าสิบบาท โอ้ อันนี้เป็นมะขามแก้วนะครับ มะขามแก้วก็ห้าสิบบาทนะเนี่ยพวก ทอฟฟี่นมใบเตยนะห้าสิบบาทโอ้ อันนี้ก็เป็นอะไรเอ่ยมะพร้าวเสวยป่ะ นี่มะพร้าวเสวย อ๋อ อ๋อเป็นทอฟฟี่ทุเรียน ทอฟฟี่ทุเรียนสี่สิบห้าบาทนะครับ ต่อไปข้าวแตนละนะข้าวแตนสี่สิบบาทนะครับนี่ เออเป็นข้าวเกรียบงา อันนี้ก็ต้องไปทำใหม่เหรอน่าจะใช่นะ เพราะมันไม่กรอบ หรือว่าเขากินกันยังไงอันนี้เราไม่รู้ <laughs> กล้วยตากอบน้ำผึ้งนะ ห้าสิบห้าบาท อ๋อ โอ้โหนี่มะขามแก้วสีรสเมื่อสมัยเด็กๆเคยกิน เออ สี่สิบห้าบาทนะครับเป็นของดีจากพิจิตรนะครับเนี่ย บอกแล้วว่าเอ่อเขาไม่ได้มีขายเฉพาะ ของฝากจากเพชรบุรีอย่างเดียวนะ ตาลกงขนมเปี๊ยะตาลกงหกสิบห้าบาทนะครับนี่ อ่า นี่ขนมโกขนมโกชาเขียวสามสิบห้าบาท เออใส่ ใส่ไอ ไอที่เอ่อกันชื้นได้ด้วยนะ เนี่ยโอ้โหนมนมโก เอ้ยนมโกอย่างนี้นี่นมโกอย่างนี้อร่อย มันจะเคี้ยวแล้วออกเหนียวเหนียวนิดนึงเนี่ยซึ่งดีเลย ชอบชอบ อืมดูดิ นมเขียวสามสิบห้าบาทนะไม่แพง แล้วนี่คือตังเมกะทิสดห้าสิบบาทนะ อ่ ขนมตังเมนะโอ้โห เยอะแยะไปหมดเลยนะ ขนมขาไก่เค้ก ว้าว เนี่ยคนมาซื้อของและของฝากยาวไปถึงนู่นเลยโอ้โห <laughs> เยอะแยะไปหมดนะครับอ่าเดี๋ยวดู มีเยลลี่ด้วยเออเดี๋ยวดูเยลลี่ก่อน อืมนี่เป็นมะม่วงกวน มะม่วงกวนห้าสิบบาทนะครับนี่เยลลี่ เยลลี่สี่สิบห้าบาท เนี่ยฟองดู อ๋อ เนี่ยดูขนมตังเมนะครับนี่ตังเม ห้าสิบบาทห้าสิบบาททั้งนั้นเลยอันนี้เป็นคุกกี้ไส้มะพร้าวนะครับนี่ อ่า ห้าสิบห้าบาท ดูดิ วุ้นกรอบ ห้าสิบบาท โอ้โหอันนี้ขนมอาลัว นี่นะโอ้โหเยอะแยะเลย สุดยอดอะ โอ้โหแล้วดูดิ อันนี้เป็นฝอยทองกรอบนะร้อยยี่สิบบาทนะ โอ้โหจะเป็นเป็นแพ็กเกจจิ้งแบบเป็นอย่างนี้ก็จะเป็นถาด หรือเป็น เป็นถังอย่างนี้ก็มีนะ อืมบางอย่างเราต้องข้ามข้ามไปบ้างนะ <laughs> เพราะว่ามันเยอะมาก อ๋อตรงนี้เป็นขนมปังกรอบ อืมเยอะแยะเลยเนี่ย อันนี้สามชิ้นร้อยสามชิ้นร้อยนะขนมอะไรเอ่ย ก็อลัวละเล็กๆนะอ๋อ โอ้ อันนี้เป็น เป็นกล้วยกวนไม้ เออแปลกดี นะห้าสิบห้าบาท อันนี้ป้อนคำหวานลีลาวดีเจ็ดสิบบาทนะ อ๋อเป็นขนมอะไรก็ไม่ไม่ไม่มั่นใจน่าจะเป็นคุกกี้มั้ง ขนมดอกลีลาวดีเออนี่ ปังกรอบคุณตู่รสกระเทียม โอ้โหดูสิ เนี่ยมาดูหมี่กรอบก่อนเมื่อกี้เดินผ่านมา หมี่หนึบสามรสห้าสิบบาท โอ้ของน่ากินทั้งนั้นเลยนะมีแพ็กเกจจิ้งแบบนี้ด้วยนะ เป็นลูกๆนะครับอ่าแบบนี้ก็ห้าสิบบาทเช่นกัน ข้าวฟ่างกวนข้าวฟ่างกวนโอ้เราไม่เคยเจอเลย นะ สี่สิบห้าบาทโอ้ของฝากนี่มันจังคืออะไรครับ อ๋อรสบาร์บีคิว อ๋อ อันนี้ก็ห้าสิบบาทนะครับ มะยมเสียบไม้โอ้เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้เห็นกันแล้วนะ อ้าวมะยมเสียบไม้ก็สี่สิบบาทนะอ่านี่ก็วุ้นมะพร้าวที่เราเคยเห็น อันนี้เป็นกล้วยกวนนะกล้วยกวน กล้วยกวนห้าสิบบาทโอ้โหดูดิ สุดยอดอะ โอ้ มีข้าวหลามด้วยนะ ข้าวหลามหนมจากนะครับข้าวหลามหนมจากนี่อันนี้คืออะไรเอ่ย โอ้ เป็นกล้วยกวนนะกล้วยกวนอ่า แปลกดีแปลกดีแพคเกจจิ้งเขา อันนั้นก็เป็นคุกกี้ละนะครับนะ คุกกี้ โอ้ พวกข้าวเกรียบทอดต่างๆก็มีเยอะแยะเลยนะครับ อ๋อ นี่แพคเกจจิ้งนี้ข้าวข้าวโพดข้าวโพดกรอบ อืม แบบนี้ก็หกสิบบาทนะครับ อันนี้ก็ข้าวเกรียบปลาทูเนี่ยห้าสิบบาทโอ้โหอาหาร บำรุงต่อมทอนซิลเลยนะ นะโอ้อันนี้เป็นถั่วทอด ถั่วทอดแปดสิบบาทนะขนมเป็นปี๊บก็มีนะเนี่ยดูดิ โอ้โหตรงวันที่ยังว่างอยู่นะ แค่นี้ก็เยอะมหาศาลแล้ว <laughs> อันนี้ก็จะเป็นคุกกี้ สับปะรดนะครับเนี่ย คุกกี้สับปะรดก็ห้าสิบบาทนะ โอ้โห เนี่ย ข้าวตังหน้าหมูหยองเขาวังนะ สี่สิบบาท สี่สิบห้าบาทสี่สิบห้าบาทสี่สิบบาทถูกไป อันนี้ก็ข้าวตังหมูหยองน้ำพริกเผานะครับเจ็ดสิบห้าบาท โอ้โหดูดิ เป็นสี่เหลี่ยมก็มีข้าวตังหมูหยองสี่เหลี่ยม สี่สิบห้าบาท โอ้โห น่ากิน นี่หนังปลาร้อยยี่สิบบาทนะครับหนังปลา นะอันนี้ก็เป็นปลาเส้นหอยดองนะ ง้อ เนี่ยหมูหยองนะ อันนี้ไข่ที่สี่นี่คืออะไรเนี่ย ไข่เยี่ยวม้าไส้ไข่เค็มเจ็ดสิบบาทนะเนี่ยโอ้โหอย่างก็อย่างก็ของเล่นเลยอะ <laughs> เออ อันนี้มีกะปิมีอะไรทุกอย่างโอ้โห สุดยอดนะสุดยอดจริง นะก็ หวังว่าคลิปนี้จะ มีประโยชน์นะครับสำหรับคนที่สนใจว่าเออมาเพชรบุรีแล้วอยากได้อะไรติดกับไม้กลับบ้านติดไม้ติดมือกลับไปบ้านไปฝาก คนที่รักนะครับหรือฝากป้าข้างบ้านก็ได้นะ <laughs> ก็แนะนำเลยนะครับ เอ่อ ของฝากจุดจำหน่ายของฝากแม่กิมไล้นะเนี่ยดูดิ ขนมหม้อแกงนะครับนี่ โอ้ขนมหม้อแกงเผือกถาดละหกสิบบาท อืม หลายหน้าเลยนะครับ โอ้ อ่ะ ก็น่าจะ ฝากไว้เป็นเท่านี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งนะครับให้กับช่องปันคุณทีวีนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของเรานะครับ สนใจก็ มาแวะกันได้นะครับอุดหนุนอุดหนุนนะครับ เอ่อถ้าไม่ได้อุดหนุนอะไรก็มาแวะกินข้าวก็ได้นะครับนี่เขามี เขามีข้าว นั่งกินซื้อไอติมกินก็ยังดีนะครับ <laughs> อ่ะไปแล้วครับสวัสดีครับ เฮ้ยยาหอม ยาหอมชนะลมวัดกุฏินะโอ้โหดูดิ อ่า เอาไปฝากกันนะครับอ่าไปแล้วครับสวัสดีครับ อ๋อตรงนี้ก๋วยจั๊บก๋วยจั๊บหมูไก่ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นนะ อ๋อ มีราดหน้าหมูหมักด้วยนะครับเนี่ยอ่าดูดิ อ่ะต่อไปนะครับตรงนั้นเห็นร้านกาแฟมีร้านกาแฟสดด้วย กิมไลท์นะเมนูแนะนำอเมริกาโน่น้ำตาลสดนะ อ๋อดูดิ เออ นะครับนี่มีร้านน้ำตาลสดอยู่ข้างในมีร้านกาแฟอยู่ข้างในเออเขาจัดร้านดีนะ แล้วมีที่นั่งมีอะไรด้วยนะครับอืม อ่าตอนนี้ก็เป็นทางออกหรือทางเข้าก็ได้นะ โหดูสิ อืมเขาจัดเก๋ๆไว้สำหรับเช็คอินนะครับนี่ ดีนะใช้พื้นที่ทุกอย่างให้เป็นประโยชน์นะครับ โอ้ อืม โอ้นี่เจ้าของเจ้าของอ่ะ ไปดูข้างนอกกันนี่ข้างนอกมีที่นั่ง มีตู้ทำบุญด้วยนะครับนี่ โอ้มีที่สำหรับถ่ายรูป เช็คอินเยอะแยะเลยนะมีมานั่ง <laughs> นี่นะครับ จัดได้ว่าเป็นจุด ซื้อขายของฝากที่แบบว่าดูอบอุ่นนะ แต่ตอนนี้มันร้อน <laughs> นี่ข้างนอกก็มีนะครับนอกจากข้างในแล้วก็มีข้างนอกข้างนอกมีหอยดองชุดละห้าสิบ หอยดองชุดละห้าสิบบาท มีน้ำตาลโตนดนะครับของแท้เลย มีปลาทู ปลาทูมินิ หนึ่งร้อยบาท อืม อ่ะเรามาดู โอ้ตรงนั้นก็มีนะ มีของเล่นด้วยมีของเล่นเด็กด้วยดูดิ เดี๋ยวซูมไปเราขี้เกียจเดินไป <laughs> ตรงนั้นมีคือคือเอ่อสนามเด็กเล่นแต่ตรงนี้มันร้อนเนาะอันนี้อันนี้คือลูกตาลลอยแก้วห้าแถมหนึ่ง อืม แล้วก็ซื้อเป็นขวด อ่าเป็นขวดนี่นะครับ อ่า อ่าเรามาดูซิว่าวันนี้เราซื้ออะไรไปบ้างนะครับนี่ เป็นน้ำตาลสดนะครับเราซื้อขวดเดียวพอขวดละสี่สิบบาทนะครับ แล้วก็ซื้อดูดไปละหมดละยี่สิบบาท <laughs> เมื่อกี้ซื้อน้ำตาเอ่อซื้อลูกตาลลอยแก้วไปแล้วนะครับ กินไปแล้วด้วยนะอันนี้ก็จะเป็น เอ่ออะไรเอ่ยสัมปันนี สัมปันนีคืออะไร น่าเป็นกะละแมมั้งนะเราซื้อมานะครับ แล้วก็อะไรเอ่ยของเด็กๆก็จะมีเยลลี่ นะเยลลี่นะครับอ่า แล้วข้างในก็เนี่ยของรวมๆกันเนี่ย ก็น่าจะมาสักสามสี่ร้อยบาทนะครับ